คนซุปมะเขือแล้วพี่น้องเอ้ย คนๆ จุ่มเหนียว อร่อย เย็นเดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง อันลูกเขือยายแมวต้มกับน้ำปลาร้านะคะ หอมหรอยพี่น้องเอ้ย อันนี้ยายแมวทิ่มหัวหอมหัวเทียมอีกที ต้องกินกับเหนียวแต่ว่า ไม่กินกับเหนียวไม่หรอย ยายแมวตำเหนียว 20 บาทกินเม็ด เดี๋ยวยายแมวทิ่มแป๊บนึง อ๋อ ได้แล้ว ยายแมวใส่ลูกเขือหมดเลยนะคะ อร่อยหอม หอมมากเลย เดี๋ยวใส่ผักชีใบเลื่อยต้นหอม ใส่น้ำตาลนิดนะคะ น้ำชูรส ลูกนาว ต้องให้เปรี้ยวเปรี้ยวสักนิด แล้วก็น้ำปลาร้า อุ้ย หอม อร่อยจ้า เอา เสร็จแล้วนะคะ ซุปมะเขือ อร่อย โรยต้นหอมผักชีนะคะ ผักชีใบเลื่อย โอ้ย ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลเลยนี่ น้ำลายจี๊ดเลย ต้องกินกับข้าวเหนียว